สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนวัช นามสกุลโตเพ่งพัฒน์ ปัจจุบันอายุ 63 ปี รหัสพระอริยะ 68-04-42 ผู้ที่ชักชวนเข้ากลุ่มนิพพานในชาตินี้ คือภรรยาของผมเองครับ คือคุณธิดาโตเพ่งพัฒน์ ได้เริ่มเข้าฝึกปฏิบัติกับคุณครูในกลุ่มนิพพานชาตินี้ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 และได้รับประกาศเป็นพระโสดาบันเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2568 ใช้เวลา 8 เดือนกับ 25 วัน เริ่มต้นผมเข้ามาอยู่ในกลุ่มนิพพานชาตินี้ ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เต็มใจมากนักครับ เพราะคิดว่าตัวเรานั้นเป็นคนดีอยู่พอสมควรแล้ว คงไม่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใดๆ ก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข แต่เมื่อได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม ก็จะมีความคิดเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ ไม่ใช่ว่าจะถูกล้างสมอง แต่เป็นเพราะการใช้ความคิดของตัวเอง โดยที่ช่วงแรกก็ยังมีความคิดลบอยู่กับกลุ่มบ้าง ความคิดดั้งเดิมของผมมีหลายอย่าง เช่น ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อเรื่องนิพพาน ไม่เชื่อเรื่องจิตสุดท้าย ซึ่งแม้ว่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายท่านก็จะสอนในทำนองเดียวกันก็ตาม และก็ไม่เชื่อทุกเรื่องที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้เป็นต้น แต่ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของการทำความดีย่อมได้ดี หากทำชั่วย่อมได้รับโทษ และก็จะไม่ทำชั่วเพราะเกรงกลัวต่อการถูกลงโทษครับ สำหรับศีลห้านั้น ผมก็ประพฤติได้เป็นปกติ โดยเฉพาะศีลข้อหนึ่ง คือห้ามฆ่าสัตว์นั้นเป็นความรู้สึกของตัวเองตั้งแต่เด็กที่จะไม่กระทำนะครับ เพราะเหตุว่ามีความรู้สึกเจ็บปวดไปกับสัตว์ที่กำลังจะตายไปด้วยทุกครั้ง แม้เพียงแค่เห็นก็จะรู้สึกถึงความทรมานไปด้วย ดังนั้นจึงไม่ได้คิดจะเข้ากลุ่มนะครับ แต่ต่อมาเมื่อได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ย ก็เห็นว่ากลุ่มกำลังพาเราไปในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างที่มีการปฏิบัตินะครับ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือไปพระนิพพานนั้น จะต้องประพฤติตนอย่างไรบ้าง สิ่งที่กลุ่มนิพพานชาตินี้ได้แนะนำให้ปฏิบัติก็ได้จะแก่ การรักษาศีลห้า ให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ดี ที่เราได้ปฏิบัติอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกายและวาจา นะครับกรรมบท10เกี่ยวข้องทั้งกายวาจาและใจคือครอบคลุมศีลห้าและละเอียดกว่าในส่วนของวาจาคือต้องไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบและไม่พูดเพ้อเจ้อ และรวมไปถึงทางด้านจิตใจด้วยก็คือเรื่องของความโลภความโกรธความหลงนะครับ กลุ่มนิพพานชาตินี้ได้สอนให้เรามีพรหมวิหารสี่คือ 1 มีความเมตตามีความรักนะครับ 2 มีความสงสาร 3 มีความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะครับ และ 4 รู้จักปล่อยวาง จิตเมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถแก้ไขได้ กลุ่มนิพพานชาตินี้ได้สอนให้เรามีหิริโอตัปปะคือความเกรงกลัวและละอายต่อการทำชั่ว กลุ่มนิพพานชาตินี้ได้สอนให้เรามีอิทธิบาทสี่คือมีความพอใจมีความเพียรมีความจดจ่อในสิ่งที่ทำมีการพิจารณาและการใช้ปัญญา กลุ่มนิพพานชาตินี้ได้สอนให้เราละสังโยชน์3ข้อแรกเป็นอย่างน้อย คือ 1. การไม่ยึดติดในร่างกาย มีความเชื่อว่าเกิดมาแล้วต้องตายอายุเท่าไหร่ก็ตายได้ 2. การไม่ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย ในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ 3. ถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ กลุ่มนิพพานชาตินี้มีการแนะนำเส้นทางในการเดินทางไปสู่พระนิพพานแบบที่ลัดสั้นตรงนะครับ กลุ่มนิพพานชาตินี้สอนให้เราระลึกถึงพระนะครับหมายความถึงเราต้องการให้เรา ได้ระลึกถึง คุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และเราจะมีพระอยู่ในจิตใจ ของเราตลอดเวลา หากจิตสุดท้ายมีความสำคัญ เมื่อถึงเวลานั้นพระพุทธคุณจะช่วยเรา <coughs> พาเราไปในสถานที่ที่ดีที่สุดแต่หากไม่มีก็ไม่มีผลเสียใดๆเพราะระหว่างทางนั้นเรา ก็ได้ทำดี อยู่แล้ว <coughs> ผมคิดอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ทางกลุ่มได้เน้นย้ำให้เราประพฤติปฏิบัติ โดยมีแนวทางคำสอนขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านเป็นหลักปฏิบัตินะครับ และมีคุณครูในกลุ่มเป็นผู้แนะนำพร่ำสอน โดยที่คุณครูเหล่านี้ท่านก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆเลย ท่านเหล่านี้มีจิตที่อาสาเข้ามาทำเพื่อตอบแทนพระคุณขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่าน ที่ท่านได้มีความตั้งใจจะช่วยเหลือลูกหลานของท่านให้พ้นทุกข์อย่างถาวร โดยที่มอบให้ท่านอาจารย์ดร.โรจน์เป็นผู้จัดตั้งกลุ่มและสอนลูกศิษย์เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ครับ ผมก็คิดว่าในระหว่างทางของการฝึกปฏิบัตินั้น มีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นครับ ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการทำความดี ผมจึงตัดสินใจมุ่งที่จะปฏิบัติด้วยจิตใจที่เต็ม 100% โดยไม่ได้คาดหวังไปถึงปลายทางนะครับแต่คิดแล้วว่าในระหว่างทางที่เราปฏิบัตินั้นก็ดีมหาศาลอยู่แล้ว หากปลายทางเป็นสิ่งที่มีปรากฏจริงเมื่อถึงเวลานั้น ก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติธรรมกับทางกลุ่มนิพพานชาตินี้ สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์ ผู้จัดตั้งกลุ่มนิพพานชาตินี้ คุณครูกุลทรัพย์ซึ่งเป็นคุณครูผู้สอนท่านได้พร่ำสอนและให้ความรู้แก่ผมเป็นเวลายาวนาน คุณครูวสันต์ คือคุณครูพี่เลี้ยง และคุณครูแอดมินคุณครูป๊อปอัครพลที่ท่านได้ให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ยิ่งแก่ผม นะครับ ผมมีวันนี้ได้เพราะทุกท่านจริงๆครับ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ